ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิสเปอาราฟอร์มลี่กิติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ ไอ ดี ของคุณเดียโบกันอีกเช่นเคยนะครับแต่เมื่อประมาณ สาม วันก่อนเนี่ยคุณเดียโบบอกว่าเดี๋ยวประมาณเดือนหน้านะครับจะมีการทำชุดเซตที่น่าจะแพงที่สุดในเกมเนาะก็คือชุด ทูตสวรรค์หกปีกเนาะเหตุผลหลักๆเลยมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เริ่มต้นเลยเราไปที่ตัวของเพิ่มเติมเนาะไปที่ของรูปลักษณ์นะครับอ่าสังเกตครับชุดเซตแต่ละชุดเนี่ยมันก็จะมีตัวของเซตของเขาใช่ไหมอ่าแล้วก็บางชุดจะมีตัวของโปรไฟล์มาให้ด้วยอ่าแต่ว่าชุดเซตที่พิเศษที่สุดเลยน่าจะเข้ามาเป็นชุดแรกในเกมเลยแต่ว่าน่าจะไม่มีใครมีปัญญาทำในตอนนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างยากมากๆนะครับคือชุดเซตร่องรอยเทพนางฟ้าจุตินะครับเป็นชุดตัวนี้นั่นเองหลักๆชุดตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันจะได้ตัวของพวกกรอบโปรไฟล์อ่ะกรอบคำพูดใช่ไหมครับรูปโปรไฟล์และที่ดีที่สุดคือตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตั้งแต่เกมเปิดแล้วหรือเปล่านะครับแต่เผอิญว่าคุณเดียโบเนี่ยเพิ่งเห็นแล้วก็เฮ้ยไอชุดเซตตัวนี้มันบวก damage ด้วยว่ะคุณภูมิเรามาดูกันนะครับตรงนี้ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าสิบเก้าเนี่ยจะบวกชำนาญธาตุก็คือ damage ธาตุเนาะ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันสุดท้าย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายเนี่ยคือตั้งแต่เลเวลแปดสิบขึ้นไปเนี่ยจะได้ชำนาญธาตุ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันสุดท้ายเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเกมเนี่ยมีชุดเดียวเท่านั้นนะครับที่จะบวก status พิเศษเพราะฉะนั้นคุณเดียโบเลยกะว่าจะทำชุดตัวเนี้ยในเดือนหน้านั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยมันหาตัวที่ craft ทำตัวเนี้ยอาจจะง่ายกว่าเดิมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจำเป็นต้องเปิดกาชาเพื่อหาไอ้ตัวเสี้ยวพระจันทร์ใช่ไหมเพื่อเอาไปแลกอย่างเดียวแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบส่งของขวัญให้เพื่อนแล้วก็จะมีระบบเอาตัวเนี้ยไปประมูลด้วยมันก็เลยจะได้ชุดตัวเนี้ยในราคาที่ถูกลงเนาะถ้าจะเทียบกับตอนแรกเนี่ยที่ถ้าเราจะเปิดหาเสี้ยวพระจันทร์เพื่อไปแลกอย่างเดียวเนี่ยไอตัวชุดเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แต่ปัจจุบันเนี่ยเขารับเศษอะไอตัวพระจันทร์เสี้ยว เศษละ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นมันจะตกเหลือประมาณ ห้าหมื่น แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยบอกเลยว่าโอ้โหอลังการงานสร้างเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติเราใส่ชุดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปกดวาร์ปดูครับเท่ปะ เชด ไงหรือว่าถ้าไปขึ้นสัตว์อย่างเงี้ยคือแม่งโอ้โหชุดมึงเวอร์มากอ่ะอ่าหลักๆเลยเนี่ยนะครับถ้าปัจจุบันเราจะอ่าแลกเศษใช่ไหมครับเราต้องไปตัวที่กระเป๋าเนาะแล้วก็กดที่แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะอยู่ที่ตัวของนี่ครับอ่าสมบัติหายากนะครับการที่เราจะ craft ชุดตัวของทูตสวรรค์หกปีกได้เนี่ยเราต้องมีไอ้ลูกกลมๆตัวเนี้ยห้าสิบลูกซึ่งมันหายากกับตัวเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยเราก็มีวิธีที่หาได้จากตรงนี้เลยก็คือประมูลส่วนตัว dungeon กลุ่มนะครับแล้วก็ภารกิจรวบรวมวิญญาณนะครับอันนี้คือวิธีหาไอ้ตัวนี้ห้าชิ้นเนาะแต่ว่าหลักๆเลยไอ้ตัวเนี้ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราอ่ะเอาเสี้ยวพระจันทร์ครับ เอาพระจันทร์ตัวเนี้ยเห็นไหมนี่นี่ครับไปแลกหนึ่งชิ้น อ่ะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยเราต้องมีตัวเนี้ยประมาณห้าสิบชิ้นใช่ไหมไอตัวพระจันทร์เนี่ยเสี้ยวพระจันทร์เราต้องมีห้าสิบชิ้นในตัวคุณเดียโบปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่ประมาณสามชิ้น อ่าบวกกับในคลังอีก แปด ชิ้น รวมกันเป็น สิบเอ็ด ชิ้น เพราะฉะนั้นต้องหาอีกประมาณ สามสิบเก้า ชิ้นถึงจะสามารถทำชุดนั้นได้เนาะแล้วก็วิธีหาก็กดไปที่พวกเสี้ยวพระจันทร์ครับแล้วก็ไปที่ตรงเนี้ยนะช่องทางการรับเนี่ยมันจะมีขอพรนะจากพระจันทร์ก็คือไอตัวกาชานั่นแหละนะครับนี่ถ้าเรามาอธิษฐานเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้รับตัวนี้อ่าเป็นแสงจันทร์บริสุทธิ์เนาะหรือถ้าเราได้ของซ้ำพวกนี้นะครับมันจะแปลเปลี่ยนเป็นตัวของเสี้ยวพระจันทร์ให้เราเหมือนกันนะแต่ว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับคือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเราเข้าไปซื้ออ่าไปที่ตัวรับเหมือนกันเนี่ยประมูลส่วนตัวนะครับเนี่ยเขาจะมีคนเอาของเนี่ยมาประมูลเยอะแยะมากมายเลยเมื่อกี้มีสามชิ้นนะแต่ว่าออกไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับนี่ก็ราคาประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเอามาทิ้งไว้ประมูลกันถ้าใครอยากได้นี่ใครอยากได้ก็คือต้องมานั่งประมูลเอาแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือส่งของขวัญให้เพื่อนแต่ไอตัวส่งของขวัญให้เพื่อนน่ะมันจะเป็นการแบบว่าซื้อนอกซะมากกว่านะครับอันนี้คือเป็นการซื้อข้างในเกมไงแต่ว่าถ้าเป็นการแบบส่งของขวัญให้เพื่อนเนี่ยมันต้องซื้อเงินนอกก่อนแล้วก็ค่อยส่งของขวัญให้เพื่อนเนาะแล้วก็คนที่จะส่งของขวัญได้เนี่ยเขาจะมีแต้มการเติมเงินมั้งอ่าประมาณนั้นอารมณ์ประมาณแบบเราต้องมีแต้มถึงเพื่อที่จะรับของจากเพื่อนอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยชุดเนี่ยนะผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นภายในเดือนหน้านั่นแหละนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าชุด costume เนี่ยทูตสวรรค์หกปีกเนี่ยมีคนไทยทำได้แล้วหนึ่งคนนะครับน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์สี่มั้งเพราะว่าประมาณเมื่อวานนะครับ น่าจะประมาณน่าจะวันที่สิบแปดมกราหรือสิบเก้ามกรานี่แหละนะครับผมเห็น เขาทิ้งแบบ ลิงก์ไว้ดู stream อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมีชุดตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนไทยน่าจะมีแล้วคนหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอเดือนหน้า ไอ ดี คุณเดียโบน่าจะได้จับมารีวิวเหมือนกันเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าไอตัวเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยหรือว่าที่ craft ชุดทูตสวรรค์หกปีกเนี่ยเหมือนมันจะมีในกิจกรรมตรุษจีนด้วยซึ่งเร็วๆนี้กิจกรรมตรุษจีนน่าจะเข้ามาเพราะว่าชุดอ่ะมันเข้ามารอแล้วไง เออชุดอ่ะไอพวกสัตว์ขี่ไอพวกอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเข้ามารอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อตัวของกิจกรรมตรุษจีนเนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้แล้วก็มันจะมีของสะสมพวกอันเนี้ยให้แลกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครกะว่าจะทำชุดเนี้ยแล้วไม่อยากเสีย ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็ให้รอพวกกิจกรรมดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้ละกันนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครรีบเนี่ยจัดก่อนเลยนะครับเพราะว่าชุดเนี่ยบวก status ทั้งตัวของ damage ธาตุแล้วก็ป้องกันสุดท้ายด้วยถ้าใครมีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเทพเลยนะครับเทพทูเลยคือป้องกันสุดท้ายเพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอดูรีวิวชุดนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในเดือนหน้านะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ